เบศนะครับ ไปเติมน้ำมันเช็คลมยาง จะไปขับต่อบนถนนรัตนาธิเบศร์ ขับได้สตาร์ทดีนะครับ แอร์เย็น ขึ้นถนนรัตนาธิเบศร์แล้วครับตอนนี้ ลองใส่เกียร์ 5ดูครับ ไม่มีสะบัดไม่มีกระตุก วิ่งนิ่มครับ ลองเบรกดูหน่อยลองเบรกดูหน่อยจะเข้าปั๊มเติมน้ำมันสักหน่อยเช็คลมยางหน่อย มา เบรกสบายมากแท็กซี่ตัดหน้าโอ้โห บีบแตรหน่อย เราจะเลี้ยวเข้าปั๊มแล้วนะครับ ไฟเลี้ยวติดดีนะครับ โน่นเราจะไปเติมลมก่อนเช็คลมยางหน่อย จอด